ว่าเขาไม่จำเป็นต้องกินอาหารลูกป้อนบ่อยนะ ถ้าเราจะป้อนก็เป็นแค่ป้อนเสริมอย่างเดียวแล้วก็ให้เขาแทะกินทุกคนดูเบิร์ดเดย์เอาส้มเข้าไปแช่น้ำแล้วนะครับ ก่อนมาพี่ก็ฉีดสเปรย์ฆ่าเชื้อให้เขาเพราะว่าตอนกลับบ้านกับพี่อ่ะเขาไปบินเล่นแล้วก็เล่นน้ำคลองนะทุกคนจริงๆอ่ะถ้าคลองใครไม่สะอาดอย่าให้เล่นนะเผื่อโดนแบบน้ำอ่าฆ่าอ่าฆ่าอะไรฆ่าแมลงอ่ะทุกคนลงไป แต่พวกนี้แข็งแรงมากๆเลยกลับบ้านกับเราประมาณหกร้อยกว่ากิโลโอ้ประมาณห้าร้อยถึงหกร้อยโลนั่นเองทุกคนก็ถือว่าโอเคเห็นไหมเมล็ดมิลเลตตอนแรกอ่ะพี่เอามาเต็มพวงเลยนะแต่นี่กินเห็นไหมถ้าเราจับกระเพาะพักอาหารนี้เราจะเห็นเป็นเมล็ดมิลเลตเขากินไม่เยอะนะทุกคนกินนิดเดียวเขาก็อยู่ได้เกือบทั้งวันแล้วนะครับแต่เขาจะชอบกินจุกจิกนะกินจุกจิกคืออ่าเวลาเขาไม่มีอะไรทำเขาก็จะแทะอ่าพวกเมล็ดธัญพืชนะครับไม่รู้เห็นไหมเอาทุกคนนี่ไงเห็นไหม เราจะป้อนเขาด้วยนะครับสำหรับใครที่แบบเริ่มหัดแทะเราก็สามารถป้อนได้เพราะว่าพวกนกขนาดเล็กเขาจะชอบเห็นไหมเขาจะแทะกินแบบนี้เลยนะ
สวัสดีตอนเช้านะครับทุกคนซึ่งวันนี้พี่ก็จะมาอัปเดตอ่าเจ้าฟอร์พัทของเราหรือเจ้าสกายกับเบิร์ดเดย์ให้ทุกคนได้ดูนะเพราะว่าสองวันวันนี้พี่กลับอ่าไปต่างจังหวัดมาไปอุดรมานะพี่ไม่ได้อัปเดตทุกคนดูเป็นประมาณนี้เลยคือเวลาตอนกลับมาพี่พาไอ้ทินไปปล่อยเล่นน้ำที่หนองสาแล้วก็ไม่ค่อยมีเวลาได้พาพวกนี้ออกไปอ่า ปล่อยบินข้างนอกหรืออ่าตามทุ่งนานะแต่จริงๆพี่ไปปล่อยตอนเช้านะครับก็ไม่มีเวลาที่จะคลิปให้ทุกคนดูวันนี้เราก็มาถึงบ้านในช่วงเช้าก็จะเลยมาจะรีวิวให้ทุกคนดูเพราะว่าเจ้าฟอร์พัทของเราหรือเจ้าสกายของเราสามารถบินอิสระได้แล้วทั้งๆที่เลี้ยงยังไม่ถึงหนึ่งเดือนเพิ่งจะยี่สิบ ยี่สิบหกวันมั้งทุกคนประมาณยี่สิบต้นๆนะก็สามารถปล่อยบินอิสระได้แล้วเราเลี้ยงตั้งแต่ไซส์อ่าขนหนามที่จะเป็นขนพายใครอยากเลี้ยงก็ตัวนี้พี่ซื้อมาแค่สามร้อยบาทเองทุกคนไม่แพงนะครับในช่วงของเมื่อสองอาทิตย์ที่แล้วอ่ะราคาฟอร์พัทถูกมากๆในช่วงนี้ก็น่าจะเริ่มต้นประมาณ ห้าถึงหกร้อย แล้วนะทุกคนอันนี้จะเป็นเมล็ดอ่ามิลเลตที่เขาอ่าเพิ่งเริ่มหัดแท้แรกๆก็เจ้าฟอร์พัทของเราอ่ะหรือเจ้าสกายของเรากินอาหารลูกป้อนหนึ่งวันแล้วนะครับในช่วงของตอนค่ำนั่นเองจริงๆอ่ะเราจะป้อนตอนแรกที่เราเอามาเลี้ยงเราจะป้อนสี่เวลา พอเลี้ยงได้ประมาณ ห้าถึงหก วันขนเริ่มคุมก็ป้อนสามเวลาสามเวลาแล้วก็ให้หัดแท้ขนคุมแล้วหัดแท้ก็จะเป็นสองเวลาแต่ตอนนี้บินอิสระได้แล้วก็จะเป็นแค่หนึ่งเวลานะครับซึ่งหนึ่งเวลานี้เราจะป้อนแค่ช่วงค่ำประมาณหนึ่งทุ่มถึงสองทุ่มนะจริงๆประมาณหกโมงถึงหนึ่งทุ่มก็ได้ไซส์นี้ก็ถือว่าเป็นกำลังจะผ่านวัยวีนแล้วนะครับจะเข้าเดือนที่สองก็ยังอยู่ในช่วงวัยวีนอยู่แต่เขาอาจจะอ่าได้รับการฝึกหรือให้ยืนคอนนานๆและเขาก็ไม่ไปไหนแต่ถามว่าไปไหนเบิร์ดเดย์เขาก็ร้องตามนะทุกคนเห็นไหม เขาน่ารักมากๆ แล้วก็เชื่องสุดๆเลยนะครับ เชื่องเหมือนเจ้าบูเลยจริงๆอ่ะเห็นนี่ก็คิดถึงเจ้าบูเหมือนกันนะ แต่เจ้าบูมีเพื่อนแล้วนะครับ มีเพื่อนเยอะด้วย อันนี้ก็ไม่รู้ว่าจะได้ย้ายบ้านให้เขาไหมนะครับ แต่ถ้าใครสนใจนกฟอร์พัสที่ปล่อยบินอิสระได้ก็ทักมาถามพี่ได้นะครับ เพราะว่าบางทีอ่ะพี่ว่าจะเริ่มเลี้ยงแล้วก็ฝึกเพื่อที่จะให้เขาอ่ะเชื่องๆแล้วก็ย้ายบ้านให้เขา แต่ก่อนที่จะย้ายบ้าน เราจะคัดเลือกบ้านให้เขานะ ไม่ใช่แบบ ใครก็ได้ที่แบบจะเลี้ยงนก เพราะว่าในการเลี้ยงนกนี้เราต้องใช้ตังค์ที่เยอะมากๆเลยทุกคนเห็นไหม อันนี้ก็ใครที่ซื้อมาเลี้ยงอ่าเท่ากันกับพี่อ่ะมีคนคอมเมนต์ประมาณสามคนที่ซื้อฟอร์พัดวันเดียวกันกับพี่ก็ อย่าเพิ่งให้เขากินอาหารลูกป้อนนะลดอ่าถ้าใครยังไม่ลดก็อ่าจากที่ป้อนประมาณ สี่ถึงห้า มิลลิลิตร ก็ลดประมาณเหลือ หนึ่งถึงสอง มิลลิลิตร หรือ สอง มิลลิลิตร ครึ่งจะ สาม มิลลิลิตร นั่นเอง เพราะว่าเราจะกระตุ้นให้เขาแทะเอง ซึ่งตัวนี้อ่ะแทะกินเองแรกๆเขาไม่ได้แทะผลไม้นะ เขาแทะพวงมิลเลตทุกคนแล้วก็จะเป็นผลไม้แต่ตอนนี้พี่ให้กินส้มนะ ส้มเราจะเอาเมล็ดออกนะครับ แต่มีอันนึงที่พี่ไม่ได้เอาเมล็ดออกเห็นไหมก็จะเป็นเบิร์ดเดย์ที่ชอบผลไม้มากๆ พอเขาเห็นเบิร์ดเดย์กินเขาก็จะกินตามนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะ อ่า นี่ทุกคนเห็นไหมบางทีอ่ะนกเขาจะชอบเอาอะไรลงไปแช่น้ำเห็นไหมเบิร์ดเดย์เหมือนกันชอบเอาอะไรไปแช่น้ำพอแช่น้ำแล้วเขาจึงจะเอามาดูดกินนะครับ เดี๋ยวเราจะกลับกล้องหลังรีวิวเห็นไหมน่ารักมากๆเลยนะสำหรับฟอร์พัท ดูทุกคน คือถ้าเขาได้เชื่องแล้วเขาจะไม่ไปไหนนะเห็นไหมเขาก็จะบินอยู่ตามคอนที่เราเคยฝึกเขาไม่ว่าจะเป็นการฝึกระดับเอวฝึกในช่วงล่างของที่วางบนพื้นเรียกชื่อ แล้วก็การฝึกให้เขาอ่าโฉบลงมาเป็นแบบนี้ ซึ่งในการโฉบลงมาจะดีมากๆเลยนะครับ เพราะว่าจะทำให้นกไม่ตกใจเวลาขึ้นที่สูงนั่นเอง โอเค เดี๋ยวพี่ให้ดูเบิร์ดเดย์นะ
A few moments later.
โอเคครับทุกคนนี่เห็นไหมเวลาเราปล่อยแบบนี้เราจะไม่ใส่สายจูงก็ได้หรือใส่ก็ได้เพราะว่าเขาเชื่องเห็นไหมพวกนกแก้วฟอร์พัดนี้เขาจะชอบให้เราเกาตรงหัวตรงท้องนะครับเห็นไหมขี้อ้อนมากๆกันนะใครที่ซื้ออ่าอย่างที่พี่บอกไปว่าซื้อพร้อมพี่อ่ะเราก็สามารถฝึกตามพี่ได้เลยนะเพราะว่าเขาไม่จำเป็นต้องกินอาหารอ่าลูกป้อนบ่อยนะถ้าเราจะป้อนก็เป็นแค่ป้อนเสริมอย่างเดียวแล้วก็ให้เขาแทะกินทุกคนดูเบิร์ดเดย์เอาส้มเข้าไปแช่น้ำแล้วนะครับก่อนมาพี่ก็ฉีดสเปรย์ฆ่าเชื้อให้เขาเพราะว่าตอนกลับบ้านกับพี่อ่ะ เขาไปบินเล่นแล้วก็เล่นน้ำคลองนะทุกคนจริงๆอ่ะถ้าคลองใครไม่สะอาดอย่าให้เล่นนะเผื่อโดนแบบน้ำอ่าฆ่าอ่าฆ่าอะไรฆ่าแมลงอ่ะทุกคนลงไปแต่พวกนี้แข็งแรงมากๆเลยกลับบ้านกับเราประมาณหกร้อยกว่ากิโลโอ้ประมาณห้าร้อยถึงหกร้อยโลนั่นเองทุกคนก็ถือว่าโอเคเห็นไหมเมล็ดมิลเลตตอนแรกอ่ะพี่เอามาเต็มพวงเลยนะแต่นี่กินเห็นไหมถ้าเราจับกระเพาะพักอาหารนี้เราจะเห็นเป็นเมล็ดมิลเลตเขากินไม่เยอะนะทุกคนกินนิดเดียวเขาก็อยู่ได้เกือบทั้งวันแล้วนะครับแต่เขาจะชอบกินจุกจิกนะกินจุกจิกคืออ่าเวลาเขาไม่มีอะไรทำเขาก็จะแทะอ่าพวกเมล็ดธัญพืชนะครับไม่รู้เห็นไหมอ่าทุกคนนี่ไงเห็นไหม เราจะป้อนเขาด้วยนะครับสำหรับใครที่แบบเริ่มหัดแทะเราก็สามารถป้อนได้เพราะว่าพวกนกขนาดเล็กเขาจะชอบเห็นไหมเขาจะแทะกินแบบนี้เลยนะ แทะกินคือเขาเห็นไหมทุกคนนี่ไงเห็นไหม เขาออกไปแทะแล้ว เราจะไม่ป้อนอาหารลูกป้อนนะถ้าถึงช่วงค่ำถึงจะป้อนก็พี่ว่าจะป้อนเสริมประมาณอ่า อีกประมาณ สามถึงสี่ วันก็จะเป็นการป้อนเว้นวันเว้นวันคือหนึ่งวันเราจะป้อนอาหารลูกป้อนอยู่สองวันแล้วก็กลับมาเป็นวันที่สามเราถึงจะป้อนอาหารลูกป้อนนะส่วนเบิร์ดเดย์ไม่ต้องห่วงแล้วนะทุกคนเบิร์ดเดย์นี้เขาไม่จำเป็นต้องกินอาหารลูกป้อนก็ได้แล้วนะครับแต่เขาชอบเล่นกับอาหารเห็นไหม ไม่ต้องตกใจนะว่าทำไมอ่าถ้วยน้ำของนกแก้วที่บ้านเราอ่ะมีพวกเมล็ดธัญพืชเขาจะชอบมากๆในการที่เขาจะเอาอาหารไปแช่เพราะว่าบางทีอ่ะเขากินอ่าเมล็ดธัญพืชอ๋อไม่ใช่ผลไม้อัดเม็ดใช่ไหมพอผลไม้อัดเม็ดมันเป็นที่แบบโดนน้ำแล้วก็มันก็ซึมอ่ะถ้านกกินไปเยอะๆอ่ะเขาจะรู้ว่าควรปรับปริมาณในการกินหรือเอาไปแช่น้ำให้เขาพองขึ้นแล้วก็เอ้าทุกคนดูกินเมล็ดส้มไม่ได้นะเบิร์ดเดย์ อ่านกแก้วกินพวกเมล็ดพืชไม่ได้นะจริงๆอ่ะไม่ควรเอามือลงน้ำนกนะทุกคนพี่ก็เอาออกก่อนนะ นี่มันมีอันเดียวที่มีเมล็ดก็เบิร์ดเดย์ออกมาแทนแล้วพวกเมล็ดธัญพืชนะอ๋อพูดผิดพวกเมล็ดที่แบบแอปเปิลหรือส้มแบบนี้มันมีไซยาไนด์ที่แบบอาจจะมีไม่เยอะแต่พอนกกินเยอะๆอาจจะป่วยได้นั่นเองทุกคนเดี๋ยวพี่เอาเมล็ดมิลเลตป้อนเจ้าสกายนะ เจ้าสกายก็แข็งแรงมากๆเลยทุกคนว่าตอนกลับบ้านเราเอาเดินทางไปด้วยพอเดินทางแล้วอ่ะคือแบบมันมีทุกอย่างเลยแบบทั้งแบบอยู่ตากแดดด้วยนะบางทีพี่เอาไว้ข้างหลังไปนาแบบนี้ตากแดดก็ไม่ป่วยไม่เป็นอะไรเลยน่ารักมากๆเลยก็ไม่รู้ว่าจะอยู่กับพี่ประมาณอีกสักหนึ่งเดือนหรืออาจจะสองสามอาทิตย์แล้วก็ย้ายบ้านให้เขานะครับใครที่สนใจก็ทักมาถามพี่ได้นะเรื่องการฝึกอ่าหรือใครไม่อยากเลี้ยงตอนเด็กแล้วก็ให้พี่เลี้ยงฝึกให้ก็เอาไม่แพงนะครับอีกน่ารักมากๆเลย ใช่ไหมสกาย จริงๆพวกนกแก้วฟอร์พัดเขาฝึกง่ายนะทุกคนเห็นไหมเขาฝึกง่ายติดเจ้าของติดคอนแล้วก็ขี้เล่นนะในส่วนของการบินหายอ่ะถ้าเขาไม่ตกใจหรือนกไล่ตีเขาจะไม่ไปไกลนะสูงสุดก็จะไปประมาณนั้นแล้วก็จะบินรอบๆอ่าสายไฟหรือต้นไม้ดีหน่อยที่เรามีต้นไม้แล้วก็มาฝึกใต้ต้นไม้แล้วก็จะมีรถผ่านไปผ่านมาเขาก็ไม่ตกใจนะส่วนเบิร์ดเดย์เขาไม่ทำน้องแล้วก็เบิร์ดเดย์ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่แบบ อ่า จะว่าฝึกง่ายก็ไม่ใช่นะเพราะว่าเป็นนกที่ขีบปีกในช่วงของอ่า ตอนที่เขากระเพาะอาหารทะลุพี่ขีบปีกไปเขาก็เป็นแบบนี้แหละทุกคนเชื่องมากๆเลยแล้วก็บินได้ปกตินะครับแต่ส่วนมากเขาจะไม่ค่อยบินนะเพราะว่าถ้าพี่อยู่ตรงไหนเขาก็จะไม่บินแต่ถามว่าเวลาวางอ่าวางไว้ที่พื้นนะเขาบินไหมบินนะครับ
แต่ส่วนมากก็เป็นเหมือนหลายขี้เล่นซันคอนัว ข้อเสียอย่างที่พี่บอกไปคือเจ้าซันคอนัวจะเสียงดังมากๆ ส่วนฟอร์พัดก็เสียงเท่านกกระจิบเลยนะทุกคนเห็นไหม เขาก็จะแทะกินเองประมาณนี้เลยนะ เอาทุกคนกล้องไม่โฟกัสเห็นไหม เขาจะชอบมากๆเลยนะเมล็ดมิลเลตนี้นกสามารถกินได้เยอะๆเลยนะ เห็นไหม ก็ให้เขาแทะกินแบบนี้ส่วนเบิร์ดเดย์ไม่สนใจเลยหรอกชอบเล่นน้ำชอบเล่นอ่าอาหารที่แบบให้เปียกๆแล้วค่อยเอามาเล่นนะทุกคนดูเลย ใครที่อยากเลี้ยงซันคอนัวพี่ก็แนะนำอยู่นะสำหรับใครที่ชอบแบบเชื่องๆสามารถปล่อยบินอิสระได้แล้วก็รักเจ้าของบางตัวอาจจะเป็นนกนาเดียวเหมือนเบิร์ดเดย์เพราะว่าเบิร์ดเดย์คนอื่นจะไม่สามารถจับได้นอกจากพี่คนเดียวนะแต่พวกนกขนาดเล็กแบบนี้บางตัวอาจจะดุคนอื่นไม่จับได้แต่บางตัวอาจจะเชื่องกับทุกคนเลยนะอย่างเช่นเจ้าสกายเจ้าสกายก็เชื่องกับทุกคนถามว่าเขามีจิกกัดไหมก็มีเป็นธรรมดานะครับเพราะว่าเขา เพราะว่าเขาห่วงตัวทุกคนรู้นะรถจะผ่านว่าเขาจะมีอาการตกใจไหมเห็นไหมนี่คือข้อดีของการที่เรามาฝึกข้างถนนอ่าอาจจะไม่ใช่ข้างถนนอาจจะได้ยินเสียงรถบ่อยเขาก็จะไม่ตกใจแต่ถามว่าเบิร์ดเดย์ตกใจไหมไม่นะแต่ถ้าเป็นเสียงแตรเสียงประทัดอย่างนี้เขาก็ตกใจเป็นธรรมดานะเพราะว่ามันเป็นเสียงกระทันหันที่เขาแบบอ่ายังไม่ทันตั้งตัวพวกนี้เขาจะตกใจง่าย แล้วก็ถ้านี้เห็นไหมทุกคนจะมีอีกคันหนึ่งผ่านไปเห็นไหมเขาก็จะนิ่งแทะอาหารของตัวเองถามว่าเขามองไหมก็มองนะครับเขารู้ว่าเป็นรถแล้วเขาก็ไม่ตกใจนะ ฟอร์พัดเขาไม่ชอบให้จับตรงหลังปีกแต่ถามว่าเขากัดเจ็บไหมไม่เจ็บนะเขาจะเป็นการกัดแบบแทะๆนะครับแต่คนอื่นพี่ไม่แน่ใจนะเฮ้ย อ๋อ นี่ ก่อนที่เรายังไม่ได้ปล่อยแบบนี้เราจะใส่ห่วงขาไว้ด้วยเด้อให้เขาชินกับเสียงรถก่อนค่อยปล่อยนะครับอย่างที่เราใครที่ติดตามก่อนหน้านี้ที่เราเพิ่งรับสกายมาพี่จะใส่ห่วงขาไว้ด้วยนะห่วงขาเราจะไม่ใส่ห่วงเปิดเราจะเป็นห่วงปิดแบบนั้นแล้วก็คล้องเข้าไปเนี่ยเห็นไหมเอาทุกคนดูเบิร์ดเดย์ คล้องเข้าไปตรงสายข้างล่างเห็นไหมจริงๆอ่ะในห่วงขานกพี่ไม่ได้ใส่ให้เขาแบบอ่าชิดกับหนังนะเอาใส่แบบห่วงห่วงซันคอนัวก็จะอยู่ที่เบอร์เจ็ดนะส่วนฟอร์พัทก็จะเป็น สี่จุดห้า ถ้าใส่เบอร์ห้าก็จะเป็นพวกอ่าไลโอเลตนะใหญ่กว่าพวกฟอร์พัทขึ้นมาอีกนิดนึง ก็จะเป็น สี่จุดห้า เห็นไหมยังหลวมอ่าทุกคนดูอันนี้นั่งนั่งอยู่มิเลตเห็นไหม ตรงนี้ไงเห็นไหมมันจะหลวมนิดนึงอันนี้จะเป็น สี่จุดห้า นะห่วงขาของฟอร์พัทเพราะว่าเราสามารถที่จะเอานี้แหย่เข้าไปได้โดยที่จะไม่ทำให้นกอ่าแบบเจ็บที่เท้านะทุกคนเห็นไหมดู จริงๆอ่ะถามว่าเขาชอบใส่ไหมไม่ชอบนะเวลาเราใส่แบบนี้เบิร์ดเดย์ก็มาแทะช่วยเพื่อที่จะให้น้องออกนะครับแต่ทางนี้เราจะป้องกันในการบินหลุดเพราะว่าในช่วงของตอนเด็กเขาจะไม่ชินกับรถนั่นเองแต่ตอนนี้ชินแล้ว ก็ถือว่าโอเคมากๆ แต่ทางนี้เราจะไปตลาดสัตว์เลี้ยงแล้วก็ไปรับมาอีกหนึ่งสายพันธุ์นะ แต่ยังไม่ได้เลยว่าจะเอาสายพันธุ์อ่ะ สายพันธุ์อะไรมาฝึก เอาน่าจะเป็นพวกอ่า เลิฟเบิร์ดหรือเปล่านี่พี่ไม่แน่ใจว่าพี่เลี้ยงเลิฟเบิร์ดมาก็สองตัวแล้วก็ฟอร์พัทก็ตัวนี้น่าจะเป็นตัวที่เก้าที่พี่เลี้ยง ก็บินอิสระได้แต่อีกตัวหนึ่งจะเป็นเจ้าบูก็บินอิสระได้เห็นไหม น่ารักมากๆเลยนะทุกคนก็จะมาอัปเดตทุกคนดูประมาณนี้ว่าเบิร์ดเดย์กับนี้ไปเที่ยวต่างจังหวัดมาแล้วก็ปล่อยบินอิสระได้แล้วกินอาหารเป็นเองได้แล้วแล้วก็กินในช่วงของตอนค่ำนะใครที่ซื้อมาอายุเท่าพี่ก็ลองทำตามพี่ได้เลยนะครับไปดูคลิปเก่าๆนะในการป้อนในการเปลี่ยนอาหารได้เพราะว่าพี่อัดคลิปไปค่อนข้างเยอะทุกคนเห็นรถไหมนี่แหละเขาได้ยินเขาก็ไม่ตกใจแต่เบิร์ดเดย์จะมองเวลาแทะอะไรเขาจะมองฟอร์พัทก็ดูอยู่นะทุกคนโอเคสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับใครที่สนอ่าใครที่ข้องใจในเรื่องของการป้อนอาหารหรือการหัดแทะนี้คอมเมนต์ลงด้านล่างได้เลยนะเดี๋ยวพี่จะตอบให้ในส่วนของที่พี่รู้นั่นเองเพราะว่า นกแก้วขนาดเล็กนี้ถ้าฝึกอ่ะเราควรมีเวลาอยู่กับเขาตลอดนะครับโอเคสำหรับวันนี้ไปแล้วเด้อใช่ไหมสกาย น่ารักมากๆเลยเบิร์ดเดย์ด้วยเร็ว เฮ้ยเบิร์ดเดย์สีสวยมากๆสกายก็น่ารักมากๆเลย
กินเที่ยวเลี้ยวทุกที่